เอามาถึงเรื่องของการค้นหาผู้สูญหายจากเหตุอาคารสตง.พังถล่มลงมานะครับวันนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนตัวเลขผู้สูญหายเพิ่มเติมด้วยนะครับตอนนี้เองเนี่ยลดลงมาเหลือ 8 ร่างนะครับในการที่จะค้นหาผู้สูญหายแล้วก็มีข้อสังเกตว่าก็ตอนนี้มี 11 คนไม่ใช่เหรอตอนนี้มี 8 คนแล้วนะครับทำให้ตัวเลข 3 คนที่ก่อนหน้านี้บอกว่าเป็นผู้สูญหายด้วยจากการตรวจสอบปรากฏว่าวันเกิดเหตุไม่ได้อยู่ที่ไซต์งานก่อสร้างอยู่ที่บ้านครับ
ทาง K9 เนี่ยเขาใช้การดมกลิ่นนะครับพอดมกลิ่นเนี่ยเขาก็มีลักษณะของ เขา อธิบายอย่างเงี้ยนะครับว่า K9 เนี่ยสุนัขเนี่ยเขาวนอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็มี หน้าเขาก็มุ่งไปข้างใต้ก็เป็นสัญญาณที่ของทางผู้ฝึกมาเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าตัวนี้เป็นการพบนะครับพบว่ามี ร่างที่เสียชีวิตอยู่ใต้
ยังเจอผู้สูญหายเรื่อยๆนะครับก็มีสัญญาณจากทีมสุนัขเคนายและก็ทีมกู้ภัยครับว่าได้กลิ่นจากจุดนี้ลอยโชยมาเชื่อว่าถ้าเปิดออกมาเมื่อไหร่ก็น่าจะเจอผู้สูญหายที่เหลืออีก8คนครับข้อมูลจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจเมื่อวานนี้ตอน 6 โมงเย็นสรุปการส่งคืนศพให้กับญาติไปแล้วทั้งหมด60ศพด้วยกันแล้วก็หนึ่งในนั้นคือร่างของน้องจักรครับนายจักริดอายุ18ปีที่มาทำงานหาเงินเก็บเงินจะแต่งงานกับแฟนสาวในช่วงสงกรานต์น่ะคุณปุ้มครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าตอนแรกจะจัดงานแต่งงานแต่กลายเป็นว่าต้องจัดงานศพซะเองครับน่าเห็นใจมากๆเพราะว่าทางครอบครัวเองก็ฐานะยากจนพ่อแม่แยกทางที่ไปทำงานก็เพราะตั้งใจจะหาเงินมาสร้างบ้านให้พ่อแล้วหาเงินมาสู่ขอแฟนสาวแต่งงานกันแต่กลายเป็นว่าวันนี้
อืม
ตอนแรกตั้งใจจะเป็นงานมงคลกลับกลายเป็นงานศพแทนไม่มีใครต้องการให้เกิดแบบนี้เลยครับ
อืม
เสาหลักของครอบครัวเป็นคนหนึ่งเพราะว่าพี่สาว
อืม อืม
พี่ชายเขาก็เป็นครอบครัวไปแล้ว
อืม
ได้จักคนเดียวอยู่บ้านเนี่ย ที่ช่วยเหลือตัวเองแล้วก็ช่วยเหลือจุนเจือพ่ออยู่เนี่ย
อืม ช่วยเหลือพ่ออยู่ทุกมื้อนี้เนาะ
โอ้
อืม
อันนี้มันก็ ถ้าขาดเข้าไปแล้วก็บ่รู้ว่ามันจะไปแบบไหน
คุณผู้ชมคะส่วนพรุ่งนี้เนี่ยสภาทนายความหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมด้วยตัวแทนจากบริษัทอิตาเลียนไทยและบริษัทไชน่าเรลเวย์จะเริ่มมอบเงินเยียวยาให้กับผู้เสียหาย 21 ครอบครัวแรกนะคะแล้วก็จะนัดทยอยมอบเงินแบบนี้ไปเรื่อยๆตั้งเป้าว่าทุกอย่างเนี่ยจะต้องแล้วเสร็จภายในเดือนนี้แหละค่ะ
ครับส่วนการไปตามทวงเงินค่าจ้างทำตึกสตง.ของช่างเบิร์ตกับกลุ่มผู้รับเหมาก่อสร้างก็ได้รับการยืนยันจากสตง.ว่า 13 พฤษภาคมนี้จะนัดมาหารือกันนะครับซึ่งช่างเบิร์ตก็บอกว่าถ้ารอบนี้นะยังไม่ได้เงินอีกเนี่ยเดี๋ยวผมจะขนเอาแรงงาน 30 คนมานอนค้างที่สตง.แล้วก็คงเหมือนกับว่าไม่มีบ้านไม่มีรถเหลือแล้วไม่มีอะไรเหลือแล้วอะถ้าเกิดเงินเยียวยายังช้าอยู่เนี่ยก็ต้องทำแบบนั้นแล้วยกระดับขึ้นมา
อืม อืม ค่ะ อืม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ